วันที่ 15 กันยายน 2566 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย นางจารุวรรณ พูลสวัสดิ์ รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่มอบนมผงสำหรับเด็กแรกเกิด โดยได้รับการอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช จังหวัดสุพรรณบุรี ให้กับครอบครัวผู้ประสบปัญหาทางสังคม รายนางสมนึก นาคบุญมา พร้อมทั้งมอบข้าวสารและน้ำดื่มให้กับผู้ประสบปัญหาในครั้งนี้ ณ บ้านเลขที่ 72/5 ถนนคูเมืองใต้ ตำบลรั้วใหญ่ จังหวัดสุพรรณบุรี